เรื่องกำไลอาถรรพ์ยอดเป็นคนที่ชื่นชอบการสะสมของเก่าเป็นชีวิตจิตใจ เขามักจะซื้อของเก่าจากที่ต่างๆ มาสะสมไว้ที่บ้านเป็นจำนวนมาก หลายชิ้นก็ได้มาจากต่างประเทศ แม้ว่าเพื่อนๆหลายคน มักจะคอยแซวว่าระวังเจ้าของเก่าเขาจะตามมาทวงคืน แต่ยอดก็บอกไปว่าเขาไม่กลัว เพราะตั้งแต่สะสมของเก่ามา ก็ยังไม่เคยเจอเรื่องประหลาดสักที ไม่กี่ปีที่แล้ว ยอดไปเที่ยวที่จังหวัดแห่งหนึ่ง แถวชายแดนที่ติดกับประเทศลาว เย็นวันแรก ในขณะที่ทุกคนกำลังจะไปกินข้าวที่ร้านอาหาร ยอดก็มองเห็นร้านขายของเก่าร้านหนึ่ง ซึ่งเขาเข้าไปดู แล้วไปถูกใจกำไลข้อมือ ที่ทำจากไม้รูปทรงโบราณ สลักลวดลายสวยงามดูแปลกตา เขาจึงสอบถามประวัติจากเฮียเจ้าของร้าน ถึงที่มาของกำไลวงนี้ว่ามีความเป็นมายังไง หลังจากที่คุยกันเสร็จก็ได้ความว่ากำไลวงนี้เป็นของเก่าอายุประมาณร้อยกว่าปี ซึ่งทำขึ้นในฝั่งลาว เจ้าของร้านไปเที่ยวที่ลาวแล้วเจอ และเห็นว่าสวยดี เลยซื้อกลับมาเพื่อขายที่ร้าน เมื่อได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาเรียบร้อย ยอดก็ตกลงซื้อกำไลวงนั้นมา หลังจากที่กลับออกมาจากร้านขายของเก่า ยอดก็ตามไปสมทบกับเพื่อนๆ ที่กำลังนั่งรออยู่ที่ร้านอาหาร พอยอดเดินมาถึงโต๊ะ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งถามขึ้นมาว่า เมื่อกี้เห็นมีคนแก่เดินตามหลังมา ใช่เจ้าของร้านขายของเก่าหรือเปล่า เพราะเห็นว่ายอดหายไปตั้งนาน จากนั้นเพื่อนๆ ก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน โดยที่ไม่ได้คิดว่ามีอะไรแปลกไป และหลังจากกินข้าวเสร็จ ทุกคนก็นั่งรถตู้กลับโรงแรม พอถึงโรงแรม ทุกคนก็แยกย้ายกันเข้าห้องพัก เพราะเหนื่อยกันมาทั้งวัน โดยแบ่งกันนอนเป็นคู่ๆ ซึ่งยอดก็นอนกับเพื่อนผู้ชายอีกคนหนึ่ง พอเข้าไปถึงห้อง ก็ต่างคนต่างทำธุระส่วนตัวกันไป เพื่อนของยอดนั้นก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อน เพราะเขาง่วงนอนมาก ระหว่างที่รอเพื่อนอาบน้ำ ยอดก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์บนเตียง ในขณะที่กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นั้น ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ยอดคิดว่าเป็นเพื่อนห้องอื่นมาเคาะ จึงเดินไปเปิดประตู แต่เมื่อเปิดประตูออกไป ก็พบแต่ความว่างเปล่า ยอดคิดในใจว่า คงมีเพื่อนมาแกล้งแน่ๆ เขาจึงเดินกลับไปที่เตียง แต่ยังไม่ทันหย่อนก้นถึงเตียง ปรากฏว่าเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ยอดจึงเดินไปแล้วส่องที่ตาแมว ก็ไม่เห็นใคร ด้วยความสงสัย เขาจึงเปิดประตูออกไปอีกรอบ เพื่อดูว่าอาจจะมีเพื่อนซ่อนตัวอยู่แถวนั้น แต่ก็ไม่เจอกับใครเลยสักคน จนเขาเริ่มหงุดหงิดที่โดนแกล้ง เขาจึงปิดประตู แต่ก็เฝ้าอยู่ตรงนั้น ยอดมองที่ช่องใต้ประตู เพื่อสังเกตว่าจะมีเงาใครเดินมาที่ประตูอีกไหม สักพักก็มีเงาคนเดินมาหยุดที่หน้าประตู โดยยังไม่ทันที่จะมีเสียงเคาะ ยอดก็เปิดประตูพรวดออกไป พร้อมกับโผล่หน้าออกไปดู แต่สิ่งที่ยอดเจอก็มีแต่ความว่างเปล่า เลยทำให้เขาอึ้งอยู่ไปครู่ใหญ่ พอตั้งสติได้ เขาก็กลับเข้ามาในห้อง ปิดประตูล็อกเรียบร้อย ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกัน ที่เพื่อนของเขาอาบน้ำเสร็จพอดี เพื่อนจึงถามยอดว่า เมื่อกี้ได้ยินเหมือนมีคนมาเคาะห้อง มีอะไรหรือเปล่า ยอดก็ได้แต่ตอบกลับไปว่า คงเป็นเสียงเคาะห้องอื่นมั้ง แล้วเขาก็ขอตัวไปอาบน้ำ ในระหว่างที่ยอดกำลังอาบน้ำอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงคนเดิน พร้อมกับเสียงคนเลื่อนโต๊ะ เลื่อนเก้าอี้ในห้อง เพราะเพื่อนเขาคงทำอะไรสักอย่าง แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ จนกระทั่งอาบน้ำเสร็จ พอยอดเปิดประตูห้องน้ำออกมา ก็เห็นว่าเพื่อนของเขานั้นหลับสนิทแล้ว และเริ่มกรนออกมาเบาๆ แต่เสียงที่ได้ยินนั้น มันเพิ่งจะหยุดก่อนที่ยอดเปิดประตูห้องน้ำออกมานี่เอง แถมข้าวของทุกอย่างในห้อง ก็ยังวางอยู่ที่จุดเดิม เหมือนตอนก่อนที่เขาจะเข้าไปอาบน้ำ ยอดเดินมานั่งลงที่เตียง พร้อมกับคิดว่าเสียงที่เกิดขึ้นนั้น อาจจะมาจากห้องที่อยู่ใกล้ๆกับห้องของเขาก็ได้ เขาจึงตัดสินใจปิดไฟนอน โดยที่เปิดไฟห้องน้ำเอาไว้ เผื่อกลางคืนจะได้เดินเข้าห้องน้ำ โดยที่ไม่มืดจนเกินไป กลางดึกคืนนั้น ยอดก็ตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกว่ามีคนมาเดินระหว่างเตียงของเขากับเพื่อน ตอนแรกคิดว่าเป็นขโมยเข้ามาในห้อง แต่พอลืมตาดู เขาเห็นว่ามีชายแก่คนหนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่ ยืนอยู่ที่เตียงของเขา จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็ขึ้นมายืนคร่อมร่างของยอดไว้ แล้วก็ค่อยๆโน้มตัวเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ ในตอนนั้นยอดพยายามจะร้องเรียกเพื่อนที่นอนอยู่เตียงข้างๆ แต่ก็เปล่าประโยชน์ เพราะเขาไม่สามารถขยับตัวหรืออ้าปากได้ หน้าของผู้ชายแก่คนนั้นโน้มเข้ามาใกล้หน้าของยอดมากขึ้น จนแทบจะชิดกัน จากนั้นชายแก่คนนั้นก็จับข้อมือของยอดข้างที่เขาใส่กำไลโบราณที่เพิ่งซื้อมาเมื่อตอนเย็น ชายแก่คนนั้นไม่ได้อ้าปากพูดอะไร แต่ยอดกลับได้ยินเสียงชัดว่า เอากลับไปคืนซะ ยอดจึงหลับตาลง แล้วตอบในใจว่าพรุ่งนี้เขาจะรีบเอาไปคืนที่ร้านแต่เช้า และบอกชายแก่คนนั้นว่าขออย่ามารบกวนกันอีกเลย และขอโทษด้วย ถ้าทำอะไรไม่ถูกต้อง เพราะเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะลบหลู่แต่อย่างใด สิ้นความคิดของยอด ร่างชายแก่นั้นก็หายไป ยอดจึงลุกขึ้น นั่งมองไปรอบๆห้อง และมองไปที่ข้อมือของตัวเอง ปรากฏว่าข้อมือตรงที่ผู้ชายแก่จับมีรอยแดงเหมือนโดนบีบอย่างรุนแรง เขาจึงตัดสินใจเอาผ้าคลุมโปง แล้วก็นอนหลับไปเพราะความเพลีย พอเช้าวันรุ่งขึ้น ยอดก็ตื่นแต่เช้า เพื่อเอากำไลนั้นไปคืนที่ร้านขายของเก่า พร้อมกับเล่าให้เจ้าของร้านฟัง ถึงเหตุการณ์ที่เขาเจอเมื่อคืน เจ้าของร้านก็ยินดีคืนเงินให้กับยอด พร้อมกับบอกว่าลูกค้าทุกรายที่ซื้อกำไลนี้ไป ก็มักจะเจอกับเรื่องแบบนี้ แล้วเอากลับมาคืนกันทุกคน พอยอดกลับเข้ามาที่โรงแรมก็พบว่า เพื่อนๆลงมากินอาหารที่ห้องอาหารของโรงแรมกัน เขาจึงเดินเข้าไปรวมตัวกับเพื่อนๆ เพื่อนๆจึงถามว่าเมื่อคืนเจอดีมาใช่ไหม ยอดก็สงสัยว่าเพื่อนๆรู้ได้ยังไง เพราะเขาไม่ได้เล่าให้ใครฟัง จึงได้รับคำตอบว่า ก็เพื่อนที่นอนในห้องเดียวกับยอดเป็นคนเล่าให้ฟัง เพราะเมื่อคืนเขาก็ตื่นขึ้นมา และได้ยินคนเดินระหว่างเตียง เขาก็ได้เห็นผู้ชายแก่ คนเดียวกับที่ยอดเจอเหมือนกัน แถมเพื่อนคนนั้นยังมีวิญญาณผีผู้หญิง เอามือมาปิดปากไว้ ทำให้เขาขยับตัว หรือร้องออกมาไม่ได้ ซึ่งถือว่าเจอหนักกว่าตัวยอดเองอีก และหลังจากเหตุการณ์วันนั้น ยอดก็ให้ความสนใจกับการเก็บของเก่าน้อยลง เพราะเขายังคงหวาดผวา กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น ไม่ลืม